มาใต้อ่างลูฟี่กับนิทรรศการ One Piece Asia Tour Thailand จัดครั้งแรกที่ประเทศไทย วันนี้ฝ้าย Cosplay เป็นโรบินจากเรื่องวันพีช ขั้นแรกต้องซื้อบัตรเข้างานก่อน ราคาบัตรค่ะ ถ้าซื้อบัตร วี ไอ พี จะได้รับอะคริลิกสุด limited ด้วยค่ะ เมื่อถึงหน้างานต้องโหลดแอปเล่นเกมลงบนมือถือก่อนนะคะ แล้วก็จะได้สุ่มลายบัตรโฮโลแกรมคนละหนึ่งใบ มาลุ้นกันว่าฝ้ายจะได้ลายอะไรค่ะ ฝ้ายได้ลายโซโลสุดหล่อนั่นเอง ส่วนเพื่อนฝ้ายได้ชอปเปอร์ค่ะ เข้ามาห้องแรกจะพบกับราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ ห้องถัดมาจะเป็นตัวละครบนเรือ ไม่ว่าจะเป็นซันจิ อูซบ ชอปเปอร์ แฟรงกี้ จินเบ แล้วก็ฉากถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายกันด้วยค่ะ ห้องถัดไปจะเป็นค่าหัวของแต่ละตัวละคร ว่าแต่มีหกค่าหัวเท่าไหร่นะ พร้อมทั้งมีโต๊ะทำงานและแผนที่ด้วย ดูแผนที่ไปกันลายกันค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่ฝ้ายชอบมาก จัดฉากสวยสุดๆ มีเรือพร้อมลายน้ำที่พื้น เหมือนอยู่กลางทะเลจริงๆเลยฝ้ายชอบเรือสมจริงมากๆเลยค่ะ นิทรรศการนี้นอกจากจะมีให้ดูหลายโซนแล้ว ก็ยังมีเกมให้เล่นเก็บคะแนนแต่ละฐานด้วย รับรองว่าใครมาที่นี่ไม่มีเบื่อแน่นอน บางเกมฝ้ายไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ บางเกมต้องเอามือถือส่องที่กำแพง แล้วก็กดยิงรัวๆที่หน้าจอค่ะ สนุกมากๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายห้องหลายโซนเลยนี่แค่บางส่วนเท่านั้น เพื่อนๆสามารถแต่ง Cosplay มาเดินในงานกันได้นะคะ เพื่อนฝ้ายก็แต่ง Cosplay มานะคะ แต่งเป็นโรบินเหมือนกัน แต่ละฉากแต่ละโซนทำออกมาจากในการ์ตูนเลย เดินในงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่นอนค่ะ ฝ้ายอยู่ประมาณสามชั่วโมงเลย ต้องมากันแล้วนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น แปด งานจัดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ห้องนี้เพื่อนๆต้องถ่ายรูปและทำท่าแบบในการ์ตูนนะคะปิดท้ายด้วยห้องนี้ เจอลูฟี่เกียร์ห้าเข้าไป ตัวใหญ่มาก ออกมาก็จะพบกับห้องเก็บคะแนนรอบสุดท้าย ซึ่งมีเกมให้เล่นแต่ละบูธ เกมละ สามสิบ บาท มี เจ็ด บูธ ฝ้ายก็จัดไปเลยค่ะ เล่นทุกบูธเลย พี่ๆแต่ละฐานน่ารักมาก ใครได้คะแนนสูงสุด สิบ อันดับจะได้รับรางวัลสุด limited ไปเลย ฝ้ายเล่นได้อันดับที่ สาม ค่ะ ออกงานมาเจอคนแต่ง Cosplay วันพีชกันยกแก๊งเลย เหมือนทุกตัวละครเลย แล้วก็มีพี่คนสวยเอาคุกกี้วันพีชมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝ้ายจะมารีวิวช็อปขายของวันพีชและคาเฟ่วันพีชที่มีขายในงานนี้นะคะ วันนี้ฝ้ายขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ